สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพค่ะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะคะยายไพขอบคุณค่ากาแฟนะคะ ที่พี่น้องโอนให้นะคะ ขอบคุณหลายๆขอให้เจริญเจริญเฮงๆรวยๆปังๆสุขทุกท่านนะคะ ที่โอนค่ากาแฟมาให้ยายไพนะคะ ตั้งแต่50 บาทขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะมาเว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งของมูลแนวทางอาจารย์ทันแหลกไปเลยนะจ๊ะ มาเบิ่งแนวทางนี่สูตรนี้เขาดีอีหลีได้พี่น้อง สูตรนี้เข้าดีจริงนะคะ พี่น้องคะสูตรนี้เข้าดีจริง งวดที่แล้วให้มา337นะคะงวดนี้เพิ่นบอกว่าศูนย์แน่นอนนะคะศูนย์นี่ยังดี มือเลขออกเด้อยายไพได้ฟันได้3ตัวเลย2ตัวพุ่นเด้อพี่น้องงวดเนี่ย ฟันได้3ตัวกับ2ตัวพุ่นเด้อ งวดนี้ล่ะ มือเลขออกยายไพสิบอกเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เขาดีจริงเดี๋ยวยายไพจะเอามาให้เบิ่ง มาเบิ่งค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเขา37ที่ยายไพบอกนะคะ พี่น้อง งวดนี้เลขบ่สวย แต่ลอกเบิ่งนะคะมี21781นะคะ1221 27 28นะคะ17 18นะคะแล้วก็78ประมาณนี้ จั่วจัดค่ะพี่น้องเอาไปจับวินลองเบิ่งหรือว่าไปได้แนวทางแต่ว่าอ่ะไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปแล้วจ้าอันนี้เป็นแนวทางนมบอระบือนะคะนมบอระบือบอกว่า50 60ก็50 56 59 70 76 79มากตัวใดจวดสำหรับแนวทางนมบอระบือนะคะ ต่อไปเลยจ้าตามไทยสูตรนี้ก็เข้าดีเด้อพี่น้องอันนี้คือแนวทางลางเบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบอกว่า71 72 73และ29เนาะค่ะต่อไปแนวทางของแอดไทยๆมาเบิ่งค่ะชุดอีกชุดหนึ่งของเพิ่นนะจ๊ะ บนว่าซั่นพี่น้องคะแคปหน้าจอมี60 61 62 70 71 72 80 81และ82นะคะ เดี๋ยวมื้อแลงน่ะได้ลงคลิปเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้ามื้อใดมีเลขลาวเลขไทยจะบ่ค่อยหาบ่ค่อยได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าเดี๋ยวยายไพจะลงแนวทางเลขเด่นยายไพให้ก่อนเนาะมาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์เนาะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นล่างงวดที่แล้ว3กับ4เนาะจ้างวดนี้เด่นล่าง7กับ8นะคะต่อไปเลยจ้าเด่นล่างอีกสูตร1 6 7 8เนาะงวดที่แล้ว537โอ้ย567นะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะ ผู้ใดอยากได้แนวทางลางแง่ไพ่อันนี้คือเจียวบองแก้วบองแง่ไพ่เด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้สั่งมาได้เลยนะคะอันนี้คือเจียวบองแง่ไพ่สีนะคะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้แก้วบองทักทางแชทมีปลาร้าปลาสร้อยตัดหัวแล้วอย่างดีนะพี่น้องแล้วก็เจียวบองมีสุกและดิบอยากได้ทักไปทางเพจยายไพศรีแชนแนลได้เนาะพี่น้อง ใต้งวดนี้ใต้บ่มีหนึ่งนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางเลขดับล่างยายไพ่งวดนี้ใต้บ่มีหนึ่ง เลขเด่นเดี๋ยวลงให้นะคะยายไพ่ยังไม่ได้ทำเนาะ ต่อไปเลยจ้ะถ้าเลขเจ้าแรกที่ยายไพ่ว่ามี1 1 2 1 7 8ถ้า1ดับที่พี่น้องจะเหลือแต่278เอาไปวิ่งลองเบิ่งนะพี่น้องถ้า1ดับเอาอยู่เด้ถ้า1ดับเอาอยู่เด้พี่น้องแต่อย่าตัดออกเนาะค่ะเพราะว่าดับเอาอยู่มาหลายงวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วดับ4ล่างเอาอยู่เนาะค่ะงวดนี้ดับ1ยันเอาบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางบ่ได้เจตนาเด้อแอเลียมระหว่างงวดที่แล้วเด่น7ล่างงวดนี้เด่น1ล่างส่วนมากคนก็ให้มันเด่น1ล่างได้1ล่างได้เด้อพี่น้อง อยากเด็กดับเอาบ่อยู่เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างว่าสั่นงวดที่แล้วเข้าเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า789012นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์แอดดุยพลันหรือทะเลใจเนี่ยแหละพี่น้องเนาะค่ะเพิ่นเน้น30กับ40เนาะค่ะชวนชุดเต็มแคปหน้าจอยายไพ่ต้องขอโทษขออภัยหลายๆถ้า เป็นอย่างว่าติ ถ้า บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นแอดชนะพลเนาะค่ะเด่นบนสูตรนี้แอดชนะพลเขาดีอีหลีเด้พี่น้อง เนาะมา662เลยนะคะพี่น้องเนาะเข้าบน6เข้าล่าง3ว่าซั่นพี่น้องเนาะเอามาตามต่อจากวันนี้เลขเด่นบนเพิ่นนะ8902เนาะค่ะ8902สำหรับแนวทางเลขเด่นบนแอดชนะพลเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเอาบ่ได้เอาออกติมาเบิ่งแนวทางล่างล่างบ่น่ามา7พี่น้อง เลขบ่น่ามา7ล่างว่าซั่นเลขเขาเจ้าดัง78แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเลขบ่น่ามา7ล่างเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะไผมักก็ค่อยจวดกันบ่มักก็ผ่านนะคะพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ ซับ เศรษฐีเนาะพี่น้องเนาะทรัพย์เศรษฐีเอาทรัพย์ทวีคูณเพิ่นบ่มาโดนเลยแย่ให้ใจสับสนเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้ว5กับ6มา6เนาะจากงวดนี้3กับ4ว่าซั่น3กับ4โตใดสิมาเนาะว่าซั่นเอาว่ากระจวดจาดนำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง ขนมไทยว่าซั่นงวดที่แล้วเข้า62เนาะจ้ะงวดนี้มาตามต่อพี่น้องสร้างคมพะนะพี่น้องแนวทางของสร้างคมพะนะเด่น8กับ9เนาะมีถ้า8มากก็สิ83 84 85ถ้า9มาก็จะ93 94 95อันนี้คือแนวทางของสร้างคมพะนะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดทอนว่าซั่นแอดทอนสูตรนี้เขาจริงเด้พี่น้องเนาะ72 73มา73ลางว่าซั่นงวดนี้เพิ่นบอกว่า3637นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดทอนเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้ดับขาดลางแอดยาที่บอกว่าดับ9เนาะค่ะงวดที่แล้วดับ0ออก37งวดนี้ดับ9 9บ่มาลางว่าซั่นพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางของแอดยาทิพย์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะแอดนางฟ้าราศีมังกรหรือแอด19นี่แหละพี่น้องเลขเด่นเพิ่นเนาะค่ะ028นะคะพี่น้องค่ะ028มักตัวใดกระจวดจาดฟาดเบิ่มตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางของอัน อย่าไปอ่านให้เบิ่งค่ะเด้อพี่น้องเนาะ เอาต่อไปเลยจ้ะวิ่งสายทหารเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งสายทหารงวดที่แล้ววิ่ง3นะคะ3มาลางเนาะออก37งวดนี้ใบแรกเลขวิ่ง4ว่าซั่นพี่น้องเอามักตัวใดกระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะสำหรับแนวทางของเลขวิ่งสายทหารนะคะพี่น้อง จวดจาดฟาดเบิ่มได้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางชุดเดียวล่างนะคะสำหรับแนวทางของแอดนำผู้เนาะแอดนำผู้เพิ่นบอกว่าล่าง78แขนแขนกัน71ว่าสั่นเด่น7อ้าว7 15บนเลย7 15ล่างระว่ากันไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอันแอดสตางเนาะเลขเด่นนะคะเลขเด่นงวดที่แล้วเด่น1กับ2เนาะจ้ามา2บนเนาะงวดนี้8กับ9มาตัวใดตัวหนึ่งสำหรับแนวทางเลขเด่นมาได้บนล่างสูตรนี้เด่นบนล่างของแอสตางเนาะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดตามเพิ่นได้นะคะพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเอาให้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเนาะเป็นแนวทางของ อันนี้เป็นแนวทางหวยชุมแพนะคะพี่น้องหวยชุมแพสูตรนี้เป็นเลขบนหรือเลขล่างเนาะเพิ่นบอกว่า เดี๋ยวยายไพ่เบิ่งก่อน เพิ่นให้มานะจ๊ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้น71กับ7 70และ71เอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะน่าจะเป็นแนวทางล่างเนาะ ชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับแนวทางหวยชุมแพนะคะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางหวยชุมแพนะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดบุญรอดเนาะมีแนวทางเลขเด่นล่างเพิ่นนะคะเด่นล่างและเด่นบนเนาะแคปหน้าจอเลยนะจ๊ะพี่น้องจ้าสำหรับแนวทางของแอดบุญรอดนะคะพี่น้อง เดี๋ยวไปอ่านไหนมี ข้างเทิงเป็นข้าง เป็น2ตัวล่างนะจ๊ะแล้วก็ข้างล่างแถวล่างเป็น2ตัวบนนะคะพี่น้องเนาะเพิ่นข้างบนเด่น7ข้างล่างเด่น7กับ8ข้างบนเด่น3กับ5นะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดบุญหลอดเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง ของแอดไตฟ้าเนาะแอดไตฟ้างวดนี้เด่น4 40 43 46 48และ49สำหรับแนวทางแอดไตฟ้าเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ หนุ่มโคราชเนาะค่ะหนุ่มโคราชบอกว่า แคปหน้าจอเลยเพิ่นเน้น83กับ81เนาะเด่น8กับ1นะจ๊ะสำหรับแนวทางหนุ่มโคราชเนาะพี่น้องเนาะเอาต่อไปเลยจ้ะเด่นบนหวยชุมแพ1กับ0เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นเด่นล่าง7อีกสูตรหนึ่งนะคะพี่น้องได้ไปมาปิดท้ายด้วยแนวทางหน่วยล่างแอดมาเมื่อนี่แหละพี่น้องวันยาวแล้วเนาะงวดที่แล้ว3กับ4มา3เนาะค่ะหลักหน่วยเนาะจะไม่มา7มาหน่วย3หลัก10นี่เนาะพี่น้องงวดนี้7กับ8มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเอามากระจวดจ้าตามเพิ่นได้เนาะท้ายคลิปนี้ให้ไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า